สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สาม วันจันทร์ที่สามมีนาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ อ่า ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ พ่อใจดี ก็สิพาพี่พาน้องไปติดตามไปพิจารณานำกันเนาะครับเนาะกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะครับ เพื่อที่ให้พี่ให้น้องมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภและก็ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา นะครับ เอาให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่ง ตัดสินใจ นะครับ มักหรือบ่มัก นะครับ อยู่กับพี่กับน้องนะนะครับเนาะ คิดว่าเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็คือสิบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังหรอกพี่น้องนะครับเนาะ สิ่งที่ผ่านมาทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องบ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องนะครับ มีแต่ให้พี่น้องมีความสุข มีแต่โชคแต่ลาภพี่น้องมีแต่โชคแต่หมานกันเนาะนะครับ เอาพี่น้องพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่อุดรกันเลยพี่น้องนะครับเนาะปู่อุดรเพิ่น มีแนวทางมา มาฝากพี่ตอนน้อง สิ มักหรือบ่มักอยู่กับพี่กับน้องตัดสินใจเนาะ นะครับเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ วันที่ วันที่สามมีนา สามมีนาคม นะครับ สองห้า หกแปดเอาไปน้องเนาะ นะครับ สามมีนาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาปู่ อุดร ปู่อุดรพี่น้องนะครับ เมื่อเบิ่งเพิ่นวิ่งบนล่างพี่น้องเพิ่นสิวิ่งหยังให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับวิ่งอะไร สำหรับแนวทางของปู่พี่น้องนะครับ แนวทางของปู่เนาะ อันใดบ่เข้าเพิ่นสิฟ้าวแก้ไขพี่น้องนะครับหลุด เพิ่นก็สิฟ้าวแก้ไขให้พี่ให้น้อง นะครับเพิ่นบ่ได้นิ่งเฉยเด้อ เพิ่นบ่ได้นิ่งเฉยพี่น้องเพิ่นพยายามที่สุดที่สิให้พี่ให้น้องมีความสุขที่สุดนะครับ บ่ให้พี่ให้น้องผิดหวัง นะครับ มันบ่แม่น เฮ็ดเล่นๆพี่น้องนะครับเนาะ เฮ็ดให้พี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องมีความหวังให้พี่น้องติดตาม ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมให้พี่น้องได้โชคได้ลาภกันนะครับสำหรับเพิ่นอดตะลับขับตะนอนนั่งเฮ็ด พี่น้องเก็บก้นเก็บดากพิจารณา นะครับบ่แม่นธรรมดาบ่ใช่มันได้มาง่ายๆพี่น้องนะครับ ถ้ามันพลาดมาหลุดมาเพิ่นก็เสียใจคือกันบ่ต่างกับพี่น้อง นะครับถ้ามันเข้ามาเพิ่นเพิ่นก็ดีใจบ่ต่างกับพี่กับน้องนะครับเนาะ ศูนย์กับเก้าพี่น้อง วิ่งบนล่างศูนย์กับเก้าเนาะ วิ่งบนล่างศูนย์กับเก้าพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับเมื่อเบิ่งปูเพิ่นจับคู่เนาะจับคู่ นะครับปูจับคู่ปูอุดรจับคู่เนาะนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้า นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับมาดูชุดที่สองของปู่เนาะ ชุดที่สองของปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้าแปด นะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับเนาะจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับ เป็นที่เรียบร้อยอยู่กับการตัดสินใจนะครับเนาะ ของพี่ของน้องเนาะ นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับพิจารณาเอานะครับเนาะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ก็เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแค่แนวทางเอามาให้พี่ให้น้องพิจารณากัน เนาะพี่น้องเนาะ วันที่สามมีนาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้อง นะครับเนาะวิ่งบนล่าง ศูนย์กับเก้าพี่น้อง จับคู่ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เก้าพี่น้อง เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ดเอาไปเลยคือเก้าเจ็ดสองเทื่อบัดนี้พี่น้องประธานโทษเดี๋ยว ใส่เก้าแปดไปเลย โอ้มือนี่ก็ได้ เร็วแท้ๆ นะครับเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ